ยินดีต้อนรับสู่สวนลุงปีติอีกครั้งนะครับ วันนี้เป็นวันสุดท้ายของปีปีใหม่แล้ว อาจจะมีเสียง music เสียงดนตรี เสียงคาราโอเกะแว่วๆมาให้ได้ยิน แต่วันนี้ ลุง ไม่ไปไหน อยู่สวน เพราะว่าไม่อยากขับรถออกไปข้างนอก แล้วก็ไปเจอการจราจรที่บิดเบี้ยว นะฮะเราไม่เมาเขาก็เมาหรือ หรืออะไรก็แล้วแต่นะเพราะรถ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 ประจำรถที่มาเนี่ยมันไม่ใช่รถประจำ มันก็จะเป็นรถแบบ เอ่อ จะมาจากที่อื่นบ้าง หรือจะเป็นคนอยู่ที่นี่บ้าง แต่มาจากกรุงเทพแล้วเอากิริยา หรือเอา วิธีการขับ จากที่อื่นมาแล้วมามาปรับใช้ไม่ตีไฟเลี้ยว หรือตีไฟเลี้ยว หรือจะเลี้ยวกระทันหัน หรือจะเบรกจะอะไร มันก็คือกติกาของกรุงเทพ กติกาของของต่างต่างจังหวัดก็จะอีกแบบหนึ่งคือ slow life นะ ลุงก็ยึดติดกับ slow life มานานก็เลยคิดว่าเออมัน มันอยู่ร่วมกันไม่ได้ ถ้าไม่ได้ก็คือ อยู่นิ่งๆ ไม่ต้องออกไปไหนละ กับข้าวตุนไว้ อาหารตุนไว้ จบ ไม่ต้องออกไปซื้อ ขณะที่ ก็จะมีคนเมาบ้างไม่เมาบ้างอยู่บนถนน หัดขับรถบ้าง หรือเพิ่งขับรถเป็นบ้าง หรือ อะไรก็แล้วแต่ เราก็ไม่ไม่ออกไปเจอประสบการณ์แบบนั้น เพราะว่า เราไม่ชนเขาเขาชนเรา นะ มันก็จะกลายเป็นแบบนั้น วันนี้ลุงจะชวนอ่าลุงจะชวนอ่าชวนชวนชวน วันนี้ลุงชวนทุกคนมาปลูก ต้นไม้กัน แบบค่ำแล้วแหละ อากาศมันบ่ายๆแล้วมันก็เย็นๆ ก็เลยใต้ต้นไม้มันร่มๆดีลุงก็คิดว่าเออเดี๋ยวมาปลูกต้นไม้กันดีกว่า ไม่มีอะไรมากกว่ามากกว่านี้แล้วนะสำหรับชีวิตเรานะ ถ้าถ้ามันจะลิขิตอะไรไปก็แล้วแต่มันก็คือ เราอยู่บน พื้นฐานของความสุข ไม่ว่าฉันจะร้องคาราโอเกะฉันก็สุข ไม่ว่าฉันจะมีเงินเยอะแยะ ฉันก็สุข ไม่ว่าฉันจะกลับบ้านมาหาแม่ ฉันก็สุข ไม่ว่าฉันจะ หยุดงานจากการทำงานมาทั้งปี มาฉลองเฉลิมฉลองปีใหม่ มันก็คือสุข แต่ ลุงคิดว่าไม่ไม่น่าจะเอามันมาเป็นเหตุผล ให้เรามีความสุข เหตุผลของความสุขก็คือมันก็ควรมีได้ทุกๆวันน่ะ มันไม่ไม่ไม่จำเป็นต้องมี ฉันมีเงินแล้วฉันจะมีสุข ใช่ไหมฉัน ฉันขับรถแล้วฉันจะมีความสุข ฉันได้หยุดสามวันกลับบ้านไปหาแม่แล้วฉันจะมีความสุข ฉันได้โบนัสแล้วฉันจะมีความสุข ทุกๆคนวิ่งหาอะไรกัน เราไม่เข้าใจนะฮะ เราจะตั้งมาตรฐานของความสุขเอาไว้ เราจะตั้งเหตุผลในการมีความสุขนั้นไว้ ซึ่งมันไม่จำเป็น นั่งกินน้ำก็มีความสุขได้ ทุกๆอย่างมันก็มีความสุขได้หมดแหละขอให้มีความสุขอยู่กับมันทุกๆวันนี่คือลุงคิดว่านะ น่าจะเป็นอย่างนั้น ให้ให้เรามีความสุขอยู่กับมันทุกๆวัน ไม่ว่าทำอะไรก็แล้วแต่ วันนี้ลุงจะเชิญมาชวนมาปลูกต้นไม้กัน อันนี้เป็นต้น ลุงเพิ่งเพิ่งได้มาใหม่ ก็คือต้น Palo Santo ฮะต้น Palo Santo เนี่ย Palo Santo เนี่ยมันมันมาจากแอฟริกา อ่า Palo Santo คือไม้จาก แอฟริกาจากเม็กซิโกนะ มาในตระกูล Bucera Bucera Palo Santo เนี่ยมันพาโล Palo Santo เนี่ยมันก็มีประวัติเรื่องราวของมัน คือจริงๆเนื้อไม้อะ ตัวนี้ใช้เนื้อไม้ในการทำ จุดเพื่อเอากลิ่นนะฮะเป็นไซน์ นะฮะเป็นกลิ่นไม้ที่ใช้กลิ่นนะฮะ คือพวกนี้เป็นไม้ยางหอมหรืออาจจะเป็นไม้หอมมันก็จะจำแนกออกเป็นหลายๆอย่างว่าเออลุงชอบไม้ยางหอมแล้วลุงจะต้องมีไม้ยางหอมใช่ไหมไม่ไม่จำเป็น ลุงมีไม้เนื้อหอมด้วยนะ เออเห็นนะครับนี่คือไม้เนื้อหอมอีกหนึ่งชนิดที่ลุงชอบมันมากนะฮะใบมันจะหอมเนี่ยใบมันจะหอมฟินมาก อ่ามันก็จะเหมือนกับมิ้นท์มีความเย็นมีความซ่า อยู่ในตัวของมันเอง แต่ด้วยแต่ด้วยคุณลักษณะของสมัยโบราณที่กล่าวกันมาก็คือว่าเอ่อเขาใช้แก่นไม้เนื้อไม้นะฮะเขาเรียกว่าไม้เนื้อไม้เนี่ย เป็นเนื้อไม้เนี่ย เอามาเผาควันเพื่อไล่สิ่งชั่วร้ายสิ่งที่ต่ำ สิ่งที่อะไรนะผมว่า มันมันเป็นคล้ายๆกับไล่จิตวิญญาณที่ไม่ดี เป็นไม้ศักดิ์สิทธิ์นะเป็นฮอลลีวูดชนิดหนึ่ง นะฮะเป็นฮอลลีวูดนะ คือต้น Palo Santo ส่วนใหญ่จะพบมากใน แอฟริกาไออเมริกาใต้ อเมริกาใต้ก็โซนเม็กซิโกอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้น คือมันบอกว่าเรื่องเรื่องราวบอกว่าเนี่ยไม้ตัวเนี้ยมีมีเชื้อสายของตระกูลส้มด้วยอุ้ย เป็น orange เป็น citrus citrus ชนิดหนึ่งแต่มันข้าม cross กันยังไงเราไม่เข้าใจแต่ว่ามันมาอยู่ในโซนไม้หอมอ่ะซะอย่างนั้น นะ อ่ากลิ่นน่ะกลิ่นจะมีความอ่อนโยน มันจะมันจะช่วยขับพลังงานที่ไม่ดีออกไปจากบ้านหรือบริเวณของเรานี่คือความเชื่อของคนนะคนที่นู่นนะคนคนต่างคนต่างประเทศเขา นะ ลุงว่า มันเป็นพืชที่เจ๋งมาก และอีกอย่างหนึ่งคือสภาพแวดล้อมสภาพอากาศ แล้วลุงก็ชอบชอบกลิ่นของมันมาก มันมันสามารถเป็นส่วนผสมของคือไม้จำพวกไม้ยางหอมและไม้เนื้อหอมเนี่ย ลักษณะของมันคือช่วยให้ จมูก หรือกับพวกไซนัสอักเสบเรื้อรัง พวกภูมิแพ้ขยายหลอดลมขยายปอดเนี่ยไอ้พวกนี้มันมีมันมีส่วนประกอบที่จะช่วยให้ให้การหายใจดีขึ้นอย่าลืมนะครับว่าการหายใจไม่ดีระบบการหายใจบกพร่อง หรือปอดไม่ไม่ไม่สมบูรณ์ติดเชื้อหรืออะไรก็แล้วแต่ มีเชื้อที่เบาๆมีเชื้อที่บางๆที่เราไม่ค่อยรู้จักนะ มันก็จะทำให้ระบบหายใจเราไม่ดีหายใจไม่ดีปุ๊บมันก็จะเกิดอะไรขึ้นส่งความรู้สึกไปที่สมองปวดหัวกดทับอ่าปวดท้อง ความเครียดอะไรก็จะตามมา อันนี้คือลักษณะของ Palo Santo ที่มันจะมาช่วย บำบัดในทางธรรมชาติได้อีกตัวหนึ่งอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญที่สุดคือ spiritual นะ ก็คือเป็น คือพูดง่ายๆคือพวกจิตวิญญาณอะไรเงี้ยนะอันนั้นลุงไม่ค่อยเชื่อหรอกแต่แต่มันเรื่องราวมันมาอย่างนั้น นะมันก็คือเรื่องจิตวิญญาณก็คือสิ่งที่ชั่วร้ายขับออกไปอันนี้คือสิ่งหนึ่ง มันมันแตกแขนงออกได้หลายอย่าง นะ มันดึงดูดเอาเอาความดี มาไว้ในตัวเรา พิธีกรรมพวกนี้เกิดที่อเมริกาใต้ แถวไหนแถวเม็กซิโกเบลารุสเหรอ น่าจะประมาณนั้น และอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญที่สุดที่ลุงชอบมากที่ที่ทำแล้วรู้สึกว่ามันโอเคมากเลยนะ คือคือชา ในตำรามันบอกว่า เอาเอาแก่นไม้ของ Palo Santo เนี่ย นะมาต้มทำชาดื่มเพื่อที่จะให้ ซึมซับเข้าไปในร่างกายแล้วก็กลิ่นมันจะได้ซึมซาบเข้าไปพร้อมกับจุดด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะ แต่ลุงมองว่าเฮ้ย บ้าไปแล้ว ฉันมีมันแค่สองต้น แล้วฉันจะหาไม้ที่ไหนแล้วไม้ที่ขายใน Lazada ใน Shopee ก็ไม่รู้ว่า Palo Santo จริงหรือเปล่าหรือมาจากไหนหรือไม้อะไรนะเราก็เราก็ไม่กล้าที่จะซื้อ พอเราไม่กล้าที่จะซื้อก็ปลูกเองปลูกเองแล้วทำไง ปรากฏว่า ไปเด็ดที่ใบมันนะมียางออกมาเว้ย ฮะมียางออกมาแล้วมีกลิ่นที่หอมฟุ้งมากเลย ลุงก็เลยคิดว่าเออเอาไปทำชาอบ อบแห้งอบแห้งเสร็จแล้วใส่แพคเกจจิ้งชาแล้วก็ โยนใส่น้ำร้อนตุ่ม โอ้โหพระเจ้ายอด ไม่อยากเชื่อมันหอมมากมันหอมมากแล้วก็รสชาติอร่อย ลืมนะเติมเติมอ่ะ spearmint หรือเปปเปอร์มินต์ลงไปอีกสักใบหนึ่งนะมันจะมีความเย็นขึ้นมาทันทีเลย นะฮะ นี่คือลักษณะของ Palo Santo ทำไมลุงถึงชอบปลูก เดี๋ยวลุงจะอธิบายไว้แล้วก็ทำความทำรายละเอียดเอาไว้ทำ Data ไว้ที่ อ่า ใน Website ของลุงนะฮะ PitiZense ดอท คอม อนาคตลุงอาจจะเปลี่ยนจาก PitiZense เป็น Piti Gardening นะลุงไม่ชอบ PitiZense Zense มัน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 อะไรมันจิตวิญญาณ แต่ลุงชอบ Piti Garden เพราะเราเป็นคน เป็นคนปลูกนะ อันนี้บรรเทาอาการท้องอืดคลื่นไส้ตะคริวอาเจียนได้นะครับ ซึ่งมันมีสารตัวเดียวกันที่พบใน เปลือกส้มและกัญชาเฮ้ยมันว้าวไหมล่ะเห็นไหม จริงๆแล้วมันไม่ไม่จำเป็นต้องไปกินกัญชาก็ได้นะลุงไม่ชอบกัญชา ไม่ชอบกัญชาเพราะอะไรเพราะว่าเรากินชากัญชาเสร็จแล้วกินปุ๊บ สมมติว่ากินเช้านะนอนยันค่ำเลยครับ หลับยาวครับ มันทำให้เราไม่ได้งานได้การอะไร เสร็จแล้วลุงก็จะพามาปลูกกันดีกว่าว่า ปลูกกันยังไง มันสำคัญที่สุดก็คือพวกนี้ต้านการอักเสบ ที่เล่ากันมาก็คือต้านการอักเสบได้ดีพอสมควรนะ Palo Santo นะฮะดูใบ นี่คือ Palo Santo หรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่า Butzela graveolens นะครับนี่คือ Butzela graveolens จริงๆแล้ว ต้นธรรมชาติมันน่ะถ้ามันถ้ามองไกลๆมันจะเป็นสีขาว นะฮะลักษณะจะสีขาวมนขึ้นมาเลยแต่ทุกคนก็อาจจะเห็นว่าเป็นสีขาวคราวนี้ลุงมีอยู่ต้นนึง นานแล้วลุงซื้อมาด้วยนะต้นนี้อ่า ซื้อมาบอกน้องขอซื้อหน่อยต้นนี้อ่าเราก็เลยขายมาให้นะ แล้วก็ เอามาเนี่ยใบของกราวิโอเลนก็จะเป็นหยักๆอย่างนี้นะครับนี่คือของแท้นะของแท้นะ ย้ำนะครับก็คือของแท้นะครับ ของแท้ โอเคเดี๋ยวเราจะมาปลูกกันลุงใช้ดินฮิวมัสเหมือนเหมือนเดิมนะเหมือนเดิมเหมือนเดิมทุกๆครั้งที่เคย